มัน เอา มัน โอ้ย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 อย่าเก็บนั่นดิข้างล่างนะข้างล่าง
เหยียบตายเลย
เอาไปลูกเอาแม่เอาแม่เอาแม่ ใส่นิ้งสวยปะลูกตรงงามนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นผม น่ะรถคันยังลูกเอา เด้อจ้ะพี่น้องแล้วก็เอามาล้างเนาะน้องนุ้ยเนาะ ล้างให้สะอาด อันที่บอกพี่น้องพลตอนกลางคืนนะว่า ต้นมันอย่างนะมักเหลียงเนาะที่แท้มักเนียงเนาะต้นมักเนียงเนาะ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลแหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้พามาก้านแมงขนุนใหญ่เด้อจ้าพี่น้องหรือ แมงพลัดเด้อจ้าทำพี่น้องทางภาคใต้เพิ่นห้องเนาะจ้าเนาะ ทางบ้านเฮาก็คือสิมีแมงขนุนใหญ่แหละจ้าพี่น้องจ้า อยู่น้ำต้น มันมักเหลียงเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง
เก็บแล้วลูกเร็วๆต้องใกล้ไฟนำเนาะ
นะ น่ากินบ่จ้าพี่น้อง
โอ้ยเร็วๆมันฟินเหรอลูก
เอาเอาม้วนม้วนม้วนจ้าพี่น้อง ม้วนม้วนม้วน เอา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  ได้นั่นน่ะ ผมกันพุบพับพุบพับอยู่
โอ้ยไม่ลูกที่นี่นี่ก็ได้โอ้ยนางเอ็ดเป็ดอยู่วันนี้
เอา สักนับอับตามอยู่บัดนี้ เอ๊ะเขาให้มาเก็บแมงลูกเอ้ย
นี่อะไรกัน
นั่นนั่นนั่นเห็นไหม
นี่นะเต็มหลังกูนี่นะ
เอาแม่เอาแม่สิได้บ่ตามนั่นนั่นน่ะลูกนั่น
โอ้ยมันกินหัวก่อน
คนน่ะอันตกข้างหลังอยู่นั่นนั่นนั่น
นี่เด้ลูก
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
นี่นะ นี่นะ
มันบินออกมาจากถุง
เอาเก็บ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 
แม่เอาลูก เหยียบมือกู
เอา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 
มองมันโล่ง
หลายคนเก็บมันม่วนเด้อพี่น้อง หน่อยบ่
เดี๋ยว มันเกาะขา
น้ำไอ้นุ่ยอะไร
เราปล่อยลงเลย
หลายอยู่นะหันเอาได้ไหม มีไหมมีไหม
เสื้อนี่นะลูก
ไม่มีลงมาจานหมด
มาแล้ว ขอเด็ดชัดๆขอโอ้ยหลายขนาดพี่น้องหลายขนาดโอ้ย เอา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  ม้วนๆเด้อจ้าพี่น้องจ้าเอาเอาเอาพี่น้องพี่
ไม่ไปดูจะสอบให้เลย
เที่ยวเหยียบตายเลย
เอาไปลูกเอาไหมเอาไหมเอาไหม ใส่นิ้งสวยปะลูกตรงงามนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นคม น่ะรถใครยังลูกเอา น่ะ เอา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  เอา
จับพี่น้อง
เอาได้ไหมลูกเอาได้ไหมเบิ่งรถน้องเที่ยวไหลบดมาบินบดอยู่คน คุณน่ะ เอาไหม ใส่น้องคิว น้องคิวเอาเอาปุ๊บปุ๊บลูกปุ๊บ เอาไปเก็บไว้ลูกไปไป น้องมัน มันเอามัน มัน โอ้ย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 อย่าเก็บนั่นดิข้างหลังนะข้างหลัง ข้างหลังน้องนี้นะข้างหลังน้องนี้นะน้องไหนตัวเล็กนั่นไหนตัวเล็กข้างหลังอะ นั่นนะข้างหลังข้างหลังน้อยอยู่ข้างหลังโอ้ยพี่น้อง สะออนขนาดจ้าผมเนาะ เอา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 เก็บมันกันจ้าพี่น้อง น้อง ดูนะดูนะเอาไปน้องเอาไหม เอาไหมลูกเอาไหมเอาไหมนี่นะนี่นะเจ๊นี่นะเจ๊นี่เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาเอาเอาลูก มันพี่น้องคุณนะเอาบินสดสดมานะ โอ้มัน
โอ้นี่
มันลงเจนี่มันเนาะ
เนี่ย
ทะเดเด้ปีนปืยๆอย่างนี้เนี่ยทะเดเอาไหมเอาไหม
นี่นี่ลูก
ทะเดมันเนาะ
ก่อนค่อยหาทะเบียน
ปิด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 
น้ำมือหะนะ
ข้างล่าง
นี่นี่
แม่ขนมใหญ่เนาะ
ถนนใหญ่
ลุยต่อลุยต่อ จ้ะพี่น้อง ได้เกือบครึ่งสอบเนาะน้องนุ้ยเนาะ
เลยพอกินอยู่ได้เนาะหลายอยู่
แม่น
หลายอยู่แต่ว่ามันก็เขย่ามันค่อยลงไปไหนนะไม่เนาะ
แม่น
สูงจ้ะ
อยู่สูงจ้ะพี่น้อง ไปหาต่อจับต่อลูก เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่ที่บ้านเด้อพี่น้อง จ้าพี่น้องมาสรุปผลงานเด้อจ้ามาถึงห้องแล้วจ้า นี่จ้าพี่น้องได้ครึ่งกระสอบเนาะพ่อต้อมเนาะ
จ้า
แล้วจ้าพี่น้อง อ่อนซอนหน่อยเด้อจ้า คุณนะ อยู่เงี้ยอยู่เงี้ยเนาะพ่อต้อมเนาะ
จ้า
ไปเมื่อพ่อต้อมมาก็ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลเลยนะครับผิดพลาดกันใดขออภัยน้อง วันนี้บ่าวต้อมสาวรุ่งและลูกๆหลานๆขอตัวลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาลูกไปครับลูก
เห็นบ่ คนนู้นต้น
เอ้า
ใส่แบบลวกเลยเด้อจ้าพี่น้อง มาถึงบ้านแล้วก็ได้ ตอนแจ้งจ้า ซาวก็ลูกอาหารเนี่ยมาคนก่อน ลวกเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็เอามาล้างเนาะน้องนุ้ยเนาะ
จ้า
ล้างให้สะอาด อันที่บอกพี่น้องพนตอนกลางคืนนะว่า ต้นมันอย่างนะมักเหลียงเนาะที่แท้มักเนียงเนาะต้นมักเนียงเนาะ
จ้า
ว่าพิษเด้อจ้าพี่น้อง
ลูกเลี้ยงลูก
อันนี้หันบ่ต่ำกว่าได้บ่หาเลยตัว
น่าจะได้จ้า
เนาะได้ทั้งหลายเนาะน้องเนาะ
จ้า
จนครึ่งกระสอบจ้ะพี่น้องสิบ่ได้ก็เป็นไปบ่ได้แล้วมันน่ะบอก
จ้า
ปานพนเรา
เยอะอยู่นะจ้า
มีแต่ตัวใหญ่แม่กระนุนใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องหรือแมงพลัดเนาะนะ
ไข่มันหมูพี่น้องจ๋าเนาะ เป็นตึกๆเลย
เห็นบ่ซาวสองมือนะลูก เห็นบ่
ต้องเลือกขี้เหงื่อล้างเกลือก่อนเนาะแม่เนาะเอาไปทอดตำเจ จ้า
แมงกระนุนใหญ่หากินยากอยู่เด้อจ้ะมีแต่แถวภาคใต้เด้อจ้ะพี่น้อง
จ้า
คนโซนจ้ะ
ของแซ่บอยู่ภาคใต้นี่เลยจ้า